ครับผมสวัสดี
อืม
อ่า เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศขอโชคกลางดึก ย่าตะเคียนครับผมเนาะเอามื้อนี้ได้เดินทางมา เนาะขอโชครอติดตามไปนำกัน
อันอันนี้กันของแม่ย่าเด้อ
โปรดใช้วิ
ถวายเพิ่น
จารณญาณในการรับชม
บ้านอัน แม่อันนี้ก็ซื้อถวายให้เพิ่นมันเป็นของเขาบอกว่า
มาเพียงเนาะเอามาลุ้นแปลมกันสามตัว อ่ะ ยาเพิ่นจะให้ตัวใด อย่าพลาดครับผมเนาะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ นะพี่น้องเนาะเอาไปรับชม
บอกตรงๆเลยเนาะบัดนี้เนาะว่างั้นน่ะบอกไอ้
ไปรับกันครับผม
ขึ้นลง
โอ้ใครสิมาขอพร
ได้ได้
โอ้ เออ
ขอให้สอบได้ได้
ครับ โอ้
ใครจะมาขอพรมีอย่างไรยา
อืม
ธูปเก้าดอกน้ำแดงแล้วก็น้ำเปล่า
โอ
ข้าวห้มากสี่แล้วก็บุหรี่สี่
ข้ามหมาก
หมากสี่บุหรี่สี่
สี่ โอ้ธูปเก้าดอก อืม
โอ้เพิ่นให้ขอพรบ่
เอา
อืม ขอพรเอา
อ่าน้ำแดง
ครับ
น้ำแดงอย่าลืมพี่น้อง
อืม
อืม
จะไปหยังกะอย่าแบบมันบ่ผ่านก็มาขอได้
โอ
อืม
โอ้มาขอกับยา
้ ครับผมมาขอกับย่าเลย
โอ้ ถ้าสอบนี่ได้บ่ครับถ้าสอบขอได้บ่
อืม อืม
อืม คันสอบ คันไปสอบไปหยังก็ขอได้เนาะย่าเนาะ
ไปวันที่ใดคือวันหยัง
ไปไปมาแล้วครับแต่ว่าไปสอบมาแล้วแต่ว่าอยากอยากรู้ว่าสิได้บ่ได้
โอ
สิผ่านมาผ่านเต้
้
ผ่านบ่ผ่านจังซี่ได้ไหมครับ
ว้าย
สอบหยัง
สอบบาลีครับ
โอ้ย
<laughs>
โอ้
อืม
ดีใจไว้เลยเด้อ
โอ้
โอ้
ดีใจไปเด้อบาดนี้ครับ เอฟ ซีครับผมอ้าวแคปหน้าจอไว้ครับ
เตรียมเฮ่ไว้เลย
เอฟ ซีครับผม
อืม
ได้ผ่าน
ผ่าน
เก้าศูนย์ห้า เก้าแปด
โอ้
เก้าหนึ่ง คือตัวกลับให้กับหกแปดกับหกหนึ่งนะครับเด้อ
อืม โอ
เก้าเก้าหนึ่งเป็นหกหนึ่งครับ
้อืม
เอฟ ซี ครับผม
อืม
อืม
รับคืนนี้เนาะครับเนาะ
อืม
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีนำกันครับผม
อืม อืม ยาหูจักแนวทางลาวบ่ยา
โอ้
วันจันทร์นี่แม่ยา
วันจันทร์นี่แม่ยากำลังฮือวัน
อืม
อืม
จันทร์ที่เท่าไหร่พ่อไหว
วันจันทร์ที่
ยี่สิบสี่
ยี่ห้า
เอ่อ ยี่สิบห้า
ยี่ห้า
ยี่สิบห้าแนวทางลาวพัฒนา
อืม
ข้าเจ้า
เนี่ยแนวม่วนไว้ยา
ขอดีดี
อืม
ฟังผุนที่ยาฟังผุนที่ผุน
อืมฟังเล่าได้ยาได้
อืม
พ่อไหวกระดาษอยู่ไหน นี่ กระดาษเจ้า
อยู่ถึงรถพุ่น
จริง
อืม
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
เนี่ย เดี๋ยวผมไปยังกระดาษครับผม
เดี๋ยวจะหาคุณยืม
ขอเล่าให้เอฟซี
ขอให้เอฟซี
เพิ่นแหน่ให้ลูกหลานเพิ่นแหน่
เพิ่นให้เอาใจเอฟซี เฮา
ยาให้แนวทางต่างประเทศก็เขาเจ้าก็ได้ดีอยู่ดอกยาแต่ว่าก็
อืม มาซองมือใดกับพ่อมีอยู่
อืม อืม
อืม
ขอแนวทางเล่า
อันนี้ ม่นยามาแล้วก็ได้ถือโอกาส
เอาเด้ อมันมาเทียเดียว
ขอ อืม ไทยกับส่วนไทยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืมอันนี้มันนี้มหาเฮงเพิ่นขอแนวทางเอ่อลาวพัฒนา
อืม อืม
ย่าตะเคียนให้นะคะ ก็พิจารณาดู
อืม
อาจารย์นี่เรียนนี่นี่ท่านเป็นอาจารย์
อืม
ปฏิอีกมาติอีสนอีกันติอีมาติกริสมาตุกระตกไป
อืม
อืม
เสียเอตมกติอิตมอิสมาตุ
อันนี้ครับ
แล้วมันอาจารย์แล่นนี่เมื่อกี้นี่
ไม่ครับผมอยู่ผู้เดียวผู้แรงแล้ว
โอ้ยดึงประตูใส่แล้วขากลงกิน
อืม โอ้
ตัวก็ดีสมัยอีติเกยเสียอุยเสีย
โอ้
หืม
นี่แต่เสียวโชคมาให้เพิ่นว่า
โอติอิสมาอีกะ
อืม อืมครับ
พาหนะของพ่อไหว
โอ
โอ
อืม้
้
อีกบติอีสมาติอี
ลาวพัฒนาบ่ยา
โอติอีกบติอิสา
โอ้ไปดึงประตูนี่ไปเฮ็ดหยังวะหั่น
โอติอีกมาติ
อืม
เอาจังว่าดึงประตูข้างใส่รถจังว่า
สมา โอติอีกบติอี
ที่
อืม
ไอตอนซา
เอามันอาจารย์นี่แล่นแล้วเถอะดอก
ผมเรื่องทะเบียนรถ
ทะเบียน
โอ
เอาแนวทางลาว
้ ตัวไหนล่ะพ่อเอ้ย
เก้าห้าแปดสี่ครับผม
ว้าย
แนวทางลาว
สี่ตัวด้วยตัวนี้
อืม สี่ตัวเลย
เอ่อ
อืม
วันนี้วันที่ยี่สิบยี่สิบห้าใช่ไหม
วันที่ยี่สิบพรุ่งวันจันทร์ที่ยี่สิบห้า
อ่าวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
ขอไปเพื่อวันที่ยี่สิบห้า
อืม
ครับ
เดือนสาม
อืมเพื่อเพื่อพี่น้องเนาะ
หกเจ็ด
ใครไม่ชอบก็ผ่าน
เดือนสี่ตัว
ย่านพาหนะพ่อสวัย
เดือนสามบ่
เท่าไหร่
อ่าเก้าห้าแปดสี่
เก้าห้าแปดสี่
อ่าพี่น้อง
ว้าไปถ่ายสี่ตัวเลยดิ
อืม
อืม
ตัดเอาอย่าลืมตัด
อืมตัดเอาอยู่นี่แหละครับ
อืม
อืม
เอา
อืม
ไอ้มินขอเพื่อ เอฟ ซี
โอติบติกสมาติกสะอุกเดอิยามติโก
ฮะ
อิสกเดอีกมาอีตอิตมาอิสกอิส
อืมแม่นแท้เนาะยาเนาะ
อติกิโรอุจงเช
โอ
อืม
กติ้ก
โอ้เหยียบไปแล้ว
ตุจุจอิติวติ
เยอะไปแล้ว
เยวติอิสมาเต
โอ้โธ่
ยาเหยียบไปแล้วครับพี่ครับ
โอ้
อื
ห่วย
มหืม
เอ้า
ไม่เอา
ตาอีหยัง
แม่พ่อใจเย็นระยะหลาย
อืมพอไว้ถึงสันแหละ
ตะเว้นขึ้นตะเว้นขึ้น
เออ เอาพี่น้องเห็นว่าแนวทางลาวพัฒนา
อืม อืม
นะคะให้โชคให้หมานเก้าห้าแปดสี่เนาะยาเนาะ
โอ้อ่า อืม
ย่านพาหะ
ปฏิกบาติอิสา
โอ้
โอสะ
เห็นเมืองเอาพิจารณาเอา
อืม
ตัดสองตัวกับเก้าหากับแปดสี่แหละครับพี่ครับผมแต่ว่าสลับเอาอยู่ในหันละ
อืม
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 อืมแนวทางวัดจัดนะครับเด้อ
อืม
มื้ออื่นนี่ไปได้บ่ยา
<coughs> ไปได้ตลอดเลย
ไปได้ตลอดเลย
ไปได้ตลอด
เอ่อไม่กระตรงกันแล้วล่ะครับมัน
อืม อืม
โอ้
รัฐบาลไทยย่าให้อยู่หั่นส้ลับกันอยู่หั่นล่ะพี่น้อง
โอ ครับผม
วนมาวนไป
อืม
อืม
สลับกันเรื่อนนี่น่ะ
เอ้า
ตรงกันนี่น่ะ
ตรงกันตัวนี้
อืม
อืม
ตรงกัน
ตรงกันกับรัฐบาลไทยนั่นแหละที่ย่าให้ไว้ อืม
เอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับผม
โอ้ยพี่น้องบ่เห็นดอก
ผมเหมือนว่าสัญญา
จืดโพดเนาะ
ม่วนเนาะ
อืม
นี่ยังอีกประมาณนี้
ทำนั้นละ
อืม
เดี๋ยวยา
อืม
เอาแนวทางลาวพัฒนาอีกแล้ว
โอเชียโอเชียโอติปติอิสมาติเด้ออิโตกอิมาติอิกาวาซีโอเชียโอติโอเชีย
ครับผมก็
สาธุสาธุ
อิกมาติ
ให้
สาธุ
อิกริสมาติบะโอซา
รับปากไว้นะครับว่าโอ้ไม่เฮ็ดละให้ได้ละให้ทำตามคำเว้าว่าซั่นว่าย่าว่าอืมเอาผู้ใดได้เนาะครับผู้ใดมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
เก้าห้าแปดสี่นะ
อืม
เก้าห้าแปดสี่
คะ
อืม
ทั้งสี่ตัวเลย
อืม
อืมไม่แน่
อติสมาธิเด้อ
หืม
โอกริสมาอิกาลติตมาติอิกันเต
อืม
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 โอ้ย
อืม
ไป
ม่วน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 
ม่วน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 
อืม
เอาย่าไปแล้วบ่บัดนี้
เดี๋ยว
โอ้เอาน้ำน้ำน้ำ
เดี๋ยวคนมาก่อนเศร้าเงี้ยก่อน
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องมันอย่าสับสนเลยพี่น้องแต่ว่ามันก็อยู่ร่วมกันนั่นแหละ
อืม อืม ตัวเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง
ตัวเดียวกันนะ
เอารัฐบาลไทยเข้าก่อน
อืมนะ
มาหันมาทางนี้
บ่ชัดเนาะปากกาไหม
อืม
อืมชัดไหม
ครับ
เนี่ยบ่เห็นตัวหนังสือเลย
เอายังไงตัว
เมียน
พี่น้องเอ้ย
บักใหญ่แดงจึ้งครึ่งอยู่นี่นะ
อืม
อยู่ไกล
โอ้หยุดกดอันนี้
อืม
ย่าตะเคียนนะคะย่าตะเคียน
ครับอืมนะแคปหน้าจอไว้อันนี้ของรัฐบาลไทยเฮาครับพี่ครับผม
อืม
อืม
จะพิจารณาเมืองเอา
อืม
โอ้เก้าห้าแปดเก้าแปดตัวนี้นี่หมดตัวนี้
อืมนี่นี่
อืม
โอ้ครับอีซี่ครับผม
แหละ อืม
อ่ะโชคหมานครับแคปหน้าจอไว้ครับอีซี่ครับ
นะ
อืม
อืม
แปดที่ออกราคาหมู่บ้าน
อันนี้
อืม
รัฐบาลไทย
ครับผม
เนาะ
รัฐบาลไทย
เก้าศูนย์ห้า
ครับ
สองตัวแปดโอ้เก้าแปด
ครับ
เก้าหนึ่ง
ครับผมอืม
เอาตัวกันหกแปดหกหนึ่งแหละพี่น้อง
ครับผมเอา
อืมนั่นเป็น
เนาะ
หัวเอาหัวขึ้นหัวลง
เจ็บกัน
อืม
เพราะว่า
อ่า
บางยาเพื่อให้หน่อย
ครับ
อืม
อืม
เอา
งวดนี้เพิ่นสู้มือให้
ครับผม
งวดที่แล้วเพิ่นบอก
อืม
เพิ่นว่าคันบอกเว้าเป็นตัวเลขเลยนี่สิมีขึ้นมีลงแต่ว่าคันบ่เว้าเป็นตัวเลขตรงเป๊ะครับอีซี่ครับผม
อืม
งวดที่แล้วมีคนมาขังเนาะครับมันบ่
อืม
มีคนมาขัง
อืม
ครับ
ไม่ได้นะ
อืม
อืม
เอาแคปหน้าจอเด้อครับ
พิจารณาดูนะคะ
เอฟซีครับผม
ครับผม
เอาเอาแต่รัฐบาลไทยนะพี่น้อง
อืม ครับผมอืม
อืม
นะ
อ่า
อืม
ขอให้เฮงขอให้ปัง
ครับผม
อย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมย่าตะเคียนนะคะ
ปังปังเฮงเฮงรวยๆครับ ครับอืม
อืม
ขอให้แบบอู้
คันมีโชคมีลาภนี่ปุ๊บย่าว่าให้ไปเอาลูกเอาหลานมาให้แน่
อืม
นะครับเนาะเพิ่นว่าเอาลูกหลานมามาให้แน่กะทีนี้ละขอกะจ้านี่ละเออค่าย่านพาหนะเข้าไปเนาะครับเนาะ
อืม
โอ้ที่เอามาพระท่านในบัดนี้บ่ครับ
อืมบ่ทันเบิดว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
อืมยังสิมีลูกหลานทยอยขึ้นมาเรื่อยๆว่าซั่น
อืม
อืมคันเอามาบ่เบิดก็ขอย่าต่อไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
อืมจนกว่าสิได้ยานพาหนะค่าแรงนะครับเนาะ
อืม อืม
อืมเอาเห็นเลยยังพี่น้อง
อืมครับผม
อืม
นะคะ
อ่า
เอาแคปหน้าจอซะนั่นละพี่น้องเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะเอาค่ะ
ฝากต้อนเอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมขอให้เฮงๆปัง
ค่ะ
คร
สวัสัดีค่ะ
บ
ๆเป็นเศรษฐี
ครับผม
นำกันครับผมสำหรับคลิปนี้
อ่าฝนจะตกแล้วค่ะ
ครับผมอ่าสำหรับคลิป
สวัสดีครับ